ริกามา ยี่สิบ ปีผมกล้าพูดตรงนี้ได้ ไม่กล้าที่จะสั่งไม่ฟ้องในคดีเหล่าหลังเหล่านี้ เคยในอดีตเนี่ยตอนที่ คุณวีระการ วีระสมัยนั้นก็ยังเป็นแค่วีระ
มุสิกพงศ์ค่ะ
มุสิกพงศ์เนี่ย โดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง นะ ตอนนั้นนะมีการดีเบตกันมาก นะว่าคดีวีระเนี่ยที่แกบอกว่าถ้าเหมือนแกเล่นลิเกช่วยหาเสียงให้เพื่อน ว่าถ้าเขาเป็นเจ้าท่านเนี่ยเขาก็อยู่สบายไม่ต้องทำอะไรตื่นเช้าขึ้นมาก็ล่ำสุราอะไรแกก็ว่าแกไปตามเป็น เป็นกรพาไปแบบนั้น ก็เลยโดนหนึ่งหนึ่งสอง กว่าจะหลุดออกมาได้ ในสุดแล้วเนี่ย ต้องอาศัยอำนาจในการอภัยโทษ ไม่ยอม ไงก็เอาจนได้ ปรากฏว่าในการเนี้ย ในการสัมมนากันคราวนั้น คนที่ทำหน้าที่เป็นทนายให้กับวีระ ก็เป็นรุ่นเดียวกับผม เขาก็เอา เอาคดีต่างๆทั้งหลายแหล่มาแฉดู ว่านี่ไอ้คดีพวกนี้ยังเอาไปฟ้องกันได้ นั่นยังมีคดีเขายกตัวอย่าง คนจะเอาไอ้ พระบรมฉายาลักษณ์ขึ้นไปติด ข้างฝา ปรากฏว่า รูปวางอยู่ข้างล่าง ก็บอกว่าเฮ้ยมึงหยิบขึ้นมาให้หน่อย ไอ้คนที่จะหยิบให้บอกอันไหนอ่ะ ก็เลยเอาเท้าชี้ไปตรงนี้เขายังอยู่ในกระไดใช่ไหมเอาเท้าชี้ไป ปรากฏว่ามีคนไปแจ้งความอ่ะ บอกเนี่ยเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ไม่เคารพในหลวงเอาเท้าไปชี้
อืม
ไอ้ตำรวจก็บ้องตื้อก็ทำสำนวน สั่งฟ้อง อัยการก็กลัวก็ฟ้องตามไปด้วย ปรากฏในยุคนั้นยังมีผู้พิพากษาซึ่งมี มีจริยธรรมมีความกล้าหาญทางจริยธรรมพอสมควรแกก็เห็นนี่เป็นเรื่องไร้สาระจริง แกก็สั่งยกฟ้อง
อืม
ปรากฏว่าไงวะ ไอ้อัยการกับไอ้ตำรวจอะ เข้าไปไหว้ผู้พิพากษาขอบคุณบอกเนี่ย ขอบคุณที่ท่านช่วยอุตส่าห์สั่งพิจารณาสั่งยกฟ้องไป เพราะอะไรเพราะพวกผมไม่กล้าที่จะสั่งไม่ฟ้อง
อืม
ทั้งตำรวจทั้งอัยการ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าไอ้องค์กรกระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ย ถ้าไม่รื้อถอนผมใช้คำยิ่งกว่าปฏิรูป ต้องเปลี่ยนมันให้หมด ถ้าหากว่าไม่เปลี่ยนกระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศาลศาลประเภทไหนทั้งสิ้นเนี่ย ลงมาจนถึงให้พวกตำรวจเนี่ย ขณะนี้เราฟังดูข่าวเรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม มันจะปฏิรูปอยู่แค่อย่างเดียวปฏิรูปตำรวจ อย่างอื่นมันไม่ปฏิรูปทั้งนั้นนะ เพราะอะไรวะถ้าปฏิรูปมันคือการกระทบกระเทือนต่อ status quo ของตัวเอง ทุกคนอยากอยู่ในสถานภาพเดิม และโดยว่ายิ่งอัยการผู้รักษาเนี่ย เงินเดือนคนละเป็นแสน อ่าถ้าเงินเดือนเป็นแสนเนี่ยบางคนเนี่ยที่เขาเรียกว่าอัยการอาวุโสผู้พิพากษาอาวุโสเนี่ย พออายุครบเกษียณแล้วเนี่ยก็ยังทำหน้าที่ต่อไปได้อีก
องคมนตรี
วันๆไม่ทำเลยฮะ นอน เพราะงานไม่มีคดีไม่มีอะไรเงี้ย คดีมีน้อยมากอะไรเงี้ยแต่ก็ยังกินเงินเดือนกันเป็นแสนๆทุกเดือน นี่คือคือระบบซึ่งผมคิดว่ามันเน่าเฟะมากๆกระบวนการยุติธรรมไทย ในฐานะที่ผมเป็นศิษย์เก่าของกระบวนการยุติธรรมอันนี้เป็นอัยการมา ยี่สิบ ปีเนี่ย ผมเห็นไม่ใช่เฉพาะเพิ่งมาเห็นเดี๋ยวนี้นะครับ มันเน่ามาก่อนหน้านี้แล้วด้วยซ้ำไป แต่เพียงแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยบุญเก่าก็ยังมีอยู่เยอะ
อืม
และไอ้คนที่อย่างที่ว่าเนี่ยกินสินบาทค่าสินบนเนี่ย ถึงจะมีอยู่เนี่ยก็ก็ก็ไม่กล้าทำอย่างโจงครึ่ม เหมือนยุคสมัยปัจจุบันนี้ ในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ย คดีเนี่ยเป็นเรื่องของการ เป็นการค้าขายนะ การวิ่งเต้นคดีกันได้ทุกระดับ ถ้าจะว่าไปแล้ว ได้ข่าวไหมเมื่อเมื่อเมื่อไม่นานมาเนี่ย บริษัทโตโยต้าเองเนี่ย แจ้งกับที่เนี่ย ตลาดหุ้นเนี่ย เอส อี ซี ของเราเองเนี่ยบอกว่าสงสัยว่าโตโยต้าประเทศไทยเนี่ย ติดสินบนผู้พิพากษา เพื่อให้เพราะว่าแพ้คดี
อืม
เกี่ยวกับเรื่องภาษี
อืม
และผู้พิพากษาที่ว่าเนี่ยนะครับ อดีตประธานศาลฎีกาสองคน อดีตอธิบดีศาลอุทธรณ์อีกคนหนึ่งประธานศาลอุทธรณ์อีกคน ที่ที่เขาเมนชั่นชื่อระบุชื่อไว้ ว่าสงสัยว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ถ้าถามผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมเนี่ย ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานอะไรนะผมว่ามันจริงเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำคดีใหญ่ๆทุกเรื่องเนี่ย ถ้ามีเงินเป็น ทุนทรัพย์เป็นพันล้านหมื่นล้านไปไม่มีฮะไม่มีคดีไหนที่ไม่มีการวิ่งเต้น
เขาไม่ได้บอกว่าสงสัยเขาบอกว่าสงเขาบอกใช่เลยอ่ะเขาระบุชื่อเลย
<laughs> ยังเพราะว่าเรื่องตอนนี้มันยังอยู่ที่อเมริกา
โอ้นั่นเขาลงสือพิมพ์หรือใช่ของเขาลงว่า
เพราะ ลงนะแต่มันยังไม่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 สุดยังไม่สิ้นสุดนะ การสอบสวนเนี่ยทางทาง ดี โอ เจ เขา ให้ Grand Jury ตอนนี้เขาตั้ง Grand Jury เพื่อที่รวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะตอนนี้ข่าวในเมืองไทยก็เลยเงียบหายไป ว่าปปชถามว่าปปชเนี่ยมีมีอำนาจไหมที่เข้าไปสอบสวนเรื่องนี้ปปชก็บอกโอ้ยตามกฎหมายเขามีอำนาจเต็มที่เขาเตรียมไว้แล้วสอบ มันเตรียมสอบเพื่ออะไรสอบเพื่อจะปล่อยนั่นเอง มันก็ลุ้นอยู่เพียงเดียวว่าทางอเมริกาจะส่งหลักฐานอะไรไปให้ ถ้าหากไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนก็สั่งปล่อยหมด อะไรนะ
โตโยต้า ที่ว่า
ฮะโตโยต้า
รถรถนั่นนะไฮบริดนะไฮบริด
ใช่ใช่ ไอ้ไม่ไม่ไม่ครบถ้วนกระบวนการมาตราที่เกี่ยวข้องไม่แก้ให้หมด พอรัฐธรรมนูญผ่านแล้วก็ต้องออกกฎหมายลูกมารองรับว่าไอ้ระบบบัตรสองใบเนี่ย จะใช้อะไรหาร อย่างที่เป็นประเด็น อันนี้จริงแล้วถ้าอ่านจากไอ้ตัวบทกฎหมายที่มาตราที่แก้เกี่ยวกับเรื่องระบบสองใบนี่ มันก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเขาใช้ระบบเก่าที่เคยใช้ตั้งแต่ สี่สิบ กับ หนึ่งสี่ นะ ห้าสี่ไม่ใช่หนึ่งสี่ สองห้าห้าสี่ ก็คือ คะแนนที่ได้จากปาร์ตี้ลิสต์ทั้งหมดเอามารวม และหารด้วยร้อย ไอ้จำนวนที่หารด้วยร้อยออกมานั้นก็จะเป็น คะแนนที่จะได้ เป็นปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งชื่อหนึ่งคน ถูกไหมฮะ แต่ปรากฏว่าไอ้พวกพรรคเล็กพรรคน้อยซึ่งมันมีทั้งหมดตั้งสิบหกพรรค เขาก็รู้ตัวไงว่าไอ้ระบบนี้มันคือระบบซึ่ง พรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยจะสูญพันธุ์หมด ถ้าใช้ร้อยหาร ถ้าร้อยหารเนี่ยสมมติว่าคนมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ย สามสิบล้านเนี่ย มันก็ต้อง สามแสน ไอ้พรรคเล็กพรรคน้อยที่มันได้เข้ามีสสเข้าไปในสภากันอยู่ปัจจุบันเนี่ย บางคนมันได้แค่สองสามหมื่นนั่นเองมันก็ได้เข้าไปแล้วจากไอ้ระบบบัตรเศษบัตรส่วนอะไรก็การที่แล้ว เพราะนั้นนะมันฐานที่ร้อยอย่างแบบที่ว่าเนี่ยไอ้พวกพรรคเล็กพรรคน้อยก็สูญพันธุ์หมด เขาก็เลยสู้ ว่าอันที่จริงไม่ใช่ รัฐธรรมนูญเนี่ยที่แก้มาเนี่ยไอ้ของเดิมที่ไม่แก้เนี่ย มันยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นในเมื่อเอามาอ่านบวกกันแล้วเนี่ยมันต้องหารที่ห้าร้อย มันอ้างของมันออกมาอย่างนี้ ก็กลายเป็นว่า ไอ้พวกสวขานรับตรงนี้ นะตอนนี้กฎหมายลูกที่กำลังพิจารณากันอยู่เนี่ย มันก็มีปัญหาคาราคาซังขึ้นมา ล่าสุดเท่าที่ผมทราบนี่ก็คือว่า อาจจะเป็นความต้องการของประยุทธ์ด้วย ทางฝ่ายรัฐบาล เพราะว่าพวกพรรคเล็กพรรคน้อยเป็นพวกเขาหมด นะก็ต้องเอาใจพวกนี้ ก็เลยใช้วิธี ดึง ไม่ให้มันผ่าน จนกระทั่งพ้น deadline พอพ้น deadline ปั๊บเนี่ยรู้สึกอยู่สิบสิบห้าสิงหาเนี่ย กฎหมายก็ตกเลย
อืม
พอกฎหมายตกทำไงทีเนี้ย มันก็ออกแย้งออกมาแล้วไง บอกว่าให้ใช้อำนาจ ของรัฐบาลออกพระราชกำหนด ออกพระราชกำหนดก็เสร็จเลย อำนาจรัฐบาลรัฐบาลเป็นคนออกพระราชกำหนด จะเขียนยังไงก็ได้แล้วแต่ตัวที่ตัวเองต้องการ เพราะฉะนั้นแนวโน้มเท่าที่ดูแล้วเนี่ย มันน่าจะออกเป็นแบบนั้นมากกว่า สุดท้ายแล้วจะออกเป็นพระราชกำหนด แล้วทางรัฐบาลนี่โดยเฉพาะประยุทธ์เองเนี่ย เชื่อว่าเขาอยากจะอยู่ต่อไปให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้
เพราะเขาบอกยี่สิบปี
ครับ ก็บวรศักดิ์เขาก็บอกแล้วไง ตอนที่เขาร่างรัฐธรรมนูญให้ครั้งแรก เขาไม่รู้ว่าอยากจะอยู่นานบวรศักดิ์มันขุดมาอย่างนี้ นะเขาก็เลยล้มรัฐธรรมนูญของบวรศักดิ์แล้วปรากฏว่าไอ้ที่กลายมาเป็นตัวปัญหาเนี่ยว่าไอ้แปดปีหรือไม่เนี่ย ไอ้คนที่ใส่เข้าไปคือบวรศักดิ์
อืม
พอพอมีชัยมาร่างก็เอาร่างเดิมที่บวรศักดิ์ร่างแล้วเนี่ยมาตกแต่งใหม่ใช่ไหม ไอ้ตรงนี้ก็เลยไม่ได้เอาออก นี่ปรากฏว่าไอ้สูตรเดิมเนี่ย มันจะต้องมีบทเฉพาะกาล ว่าพอรัฐบาลเนี่ยหมดอายุแล้วเนี่ยด้วยเหตุใดก็แล้วแต่เนี่ย ก็ต้องเป็นรัฐบาลรักษาการต่อไปใช่ไหม มันก็เขียนไว้ในบทเฉพาะกาล ว่าให้รัฐบาลที่เนี่ยสิ้นอายุไปแล้วเนี่ยให้ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไป แล้วมันเขียนต่ออีกด้วยว่าและให้ถือว่าเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นที่ว่าอ้าวงั้นก็แสดงว่า ประยุทธ์เนี่ย เป็นนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลก่อนรัฐบาลสมัยคอสชสมัยรัฐธรรมนูญชั่วคราว เป็นมาแล้วเนี่ย ตั้งกี่ปีอ่ะ
แบบนี้
อ่ะยังยังไม่แปดปีนะ เป็นมาแล้วห้าปี
ก็ยังรักษาการ
สี่ปีเสร็จใช่ไหมพอมีบทเฉพาะกาลตรงนี้บอกไว้ว่า ให้ถือว่าคณะรัฐมนตรีของประยุทธ์เดิมเนี่ย เป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญหกสิบด้วย เพราะฉะนั้นประยุทธ์ก็ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญหกสิบด้วย ตัวเป็นมาแล้วห้าปีมาเป็นใหม่นี่บวกเข้าไปอีกสามปีก็ต้องครบแปดปียี่สิบสี่สิงหานี่ อันนี้ถ้าแปลกฎหมายกันอย่างตรงไปตรงมาก็ต้องออกอย่างนี้แหละครับ
อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย กฎหมายอะไรก็แล้วแต่คุณก็คือนายกรัฐมนตรีนั่นเอง
ถึงยี่สิบสามจะลงจากอำนาจก็ยังรักษาการต่อ
อ่า ไอ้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 นั้นไม่เป็นประเด็นนะไอ้รักษาการต่อก็ต้องมันรักษาการอยู่แล้วแต่คำถามคือว่ามันครบแปดปีแล้วหรือไม่ นะงั้นตอนนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่เถียงกัน ทางฝ่ายฝ่ายค้านก็ได้เห็นว่านี่มันครบแปดปีแล้ว ฝ่ายฝ่ายค้านก็ เอ่อเรียกยกหยิบประเด็นนี้ขึ้นมา ให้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 มันเกิดเป็นประเด็นอันนี้ขึ้นมา ทางฝ่ายรัฐบาลก็ตั้งรับอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ครับผมคิดว่าผมใช้เวลามามากขึ้นเกินที่ถูกกำหนดให้แล้วนะ
สนุกอาจารย์
ก็ ก็คิดว่า ขอขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนจะได้มีคำถามคำตอบอะไรบ้าง